สวัสดีลูกเรียนทุกคนนะครับผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เป็นคนที่ยังเล่น Fanny ยังไม่คล่อง ซึ่งผมก็ได้ไปศึกษาแล้วก็หาแนวทางนะครับ การเล่นตัวนี้มาว่าเล่นยังไงนะฮะซึ่งผมไปเจอ trick นี้มา ซึ่งผมเป็นปัญหาอยู่นะครับ ก็คือการที่เราลาก skill สองคือดึงสลิงอ่ะดึงเคเบิลดึงหรือว่าดึงสลิงเนี่ยเส้นที่4เนี่ยไม่ค่อยไปนะฮะเกิดจากอะไรนะฮะคือพอดีว่าที่ผมไปรู้มาเนี่ยก็คือ ผมแบบเกือบจะถอดใจเล่น Fanny แล้วเพราะผมทำท่านี้ไม่ได้ ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าจะเล่น Fanny ต้องทำท่านี้ได้ ก็คือ ท่าที่ ดึงสลิงจากบ่อไป buff
Mello Topup บริการ 24 ชั่วโมง เติมประหยัดกว่าเติมเอง เติมถูกเติมไว มีบริการเติมเกมชั้นนำ ใช้เพียงแค่ UID หรือ OpenID ปลอดภัยไร้ refund เติมได้ที่เพจ Mello Topup หรือแอดไลน์ Mello Topup
หรือไป gank ตรงกลาง คือต้องทำให้ได้เพราะว่า Fanny เป็นตัวที่กลับบ้านค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ เป็นตัวที่กลับบ้านบ่อยเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่เราจะเติม mana เพื่อที่เราจะเติม mana นะ ก็เลยจะต้องกลับบ้านค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเนี่ยอย่างตรงเนี้ยเนี่ย
覚悟を決めよう。
มันก็เลยจะต้องทำท่านี้ให้ได้นะครับผม ซึ่งผมจะมาบอกวิธีนะครับว่ามันทำยังไงแบบ
私の
ง่ายๆเลยนะครับผมไปดูมาแล้วเอ้ย
肉を
เฮ้ยแล้วผมก็ลองมาทำดูเอ้ยแม่งจริงว่ะแต่ว่าผมยังทำไม่ได้ทุกจุดนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราทำไอ้ตรงนี้ได้จุดอื่นก็ทำได้หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมุมสามเหลี่ยมที่ว่าอันนี้กันนะฮะเนี่ย ปุ๊บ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 
今は感傷的になってる場合じゃない。
อันนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าได้กว้างๆเล็กๆไม่ค่อยได้อย่างนี้ อันนี้ก็พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่ไม่ได้เร็วมากนะครับผม ก็ได้ฝึกอ้าวผมแล้วผมก็ได้ skin Fanny ตัวนี้มาแล้วนะครับผมก็ซื้อมานะฮะ
であればできるはず。
ก็เป็นเติมแบบประหยัดนะผมเติมไปแค่300แล้วก็ใช้เพชรที่เหลืออีกประมาณกี่เพชรไม่รู้อ่ะพันกว่าก็ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะฮะ <laughs> ถูกมาก skin Fanny ผมโอเคมันคืออะไรนะครับมันคืออะไร หลายคนอาจจะเจอปัญหานี่
目に入る。
ดึงมาปุ๊บ แต่ตอนนี้ผมมันไปแล้วไง <laughs> ตอนแรกมันจะไม่ไปผมติดปัญหาดึงปุ๊บ เนี่ยลากเส้นสี่มันไม่ออกเห็นปะ ลากเส้นสี่ปุ๊บ เอ้ยแต่ตอนนี้ออกแล้ว <laughs> เพราะว่าผมทำจนชินแล้วไง
残酷。
ผมทำจนชินแล้วไงมันก็เลยออกไง <laughs> ตอนแรกผมทำแล้วมันไม่ออกนะ
とても
เห็นไหมเห็นไหมเห็นเส้นสี่ปะมันไม่ออกเห็นปะเพราะผมทำจนชินแล้วมันได้เลยว่าผมรู้ trick ปุ๊บ มันได้เลยนะครับผม
覚悟を決めよう。
เห็นไหมเนี่ยใครที่ติดปัญหาแบบนี้นะครับผมก็คือลากเส้นสีไม่ออกนะฮะ ให้ทำวิธีนี้นะครับ ซึ่งผมไปดูมาเขาบอกว่า เราอ่ะดึงสลิงตรงนี้แล้วเราสะบัดอย่างเงี้ย ปุ๊บเห็นไหม ดึงแล้วดึงมาด้านล่างเลย ดึงมาตรงนี้นะ
生きることが許され
ดึงมาด้านล่าง ดึงไวๆ
残酷な世界。
ดึงมาอย่างเงี้ย จังหวะที่ตัวมันพุ่งอ่ะ จังหวะที่ตัวมันกำลังพุ่งอ่ะเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ ตัวเราอ่ะจะเป็นอย่างนี้กับตรงนี้ใช่ปะ พอเราพุ่งมาปุ๊บสลิงมันจะกลายเป็นแบบนี้ถูกไหมสลิงมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมไป ด้านมากกว่าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เห็นปะ
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
งงปะ ให้เราอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวให้เราอ่ะดึงสลิงแล้วตัวเราไปอ่ะ ให้เราดึงสลิงแล้วตัวเราไปแบบนี้พอตัวเรามาอย่างนี้ใช่ไหมพอตัวเรามาอย่างนี้ปุ๊บสลิงมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะสลิงมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะเนี่ยสลิง 1สลิง 2มันจะเป็นอย่างนี้
戦闘が混乱したら私のところへ来て。
ถ้าเกิดว่าสลิงมันเป็นแนวนี้ตัวเรามานี้แล้วปุ๊บ สลิงเราเป็นแนวนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นแนวสามเหลี่ยมอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราไปดึงสลิงอ่ะ มันจะไม่ติด มันจะไม่ติดนะครับผม หรือว่ามันอาจจะติดเป็นบางครั้งแต่ว่าที่ผมไปดูมาเขาบอกว่าตอนที่เรา
いずれ死を待つだけなら可能性にかけた方がいい。
ดึงอย่างเงี้ยปุ๊บ ดึงอย่างเงี้ยไปอ่ะดึงสองสลิงปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย ในจังหวะที่ตัวเรากำลังเลื่อนไปด้านหน้าเลื่อนไปด้านหน้าแล้วสลิงมันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราอย่าให้สลิงมันเป็นแบบนี้นะครับผม
何も
ให้สลิงมันเป็นประมาณเนี้ยให้สลิงมันเป็นประมาณเนี้ย
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
ให้มันอยู่ในแบบ เป็นมุมน้อยกว่า แล้วให้เราดึงสลิงเส้นที่3กับเส้นที่4ออกไปพอดีเป็นอย่างนี้ออกไปพอดี มันจะได้พอดีหรือไม่ก็มันเป็นระยะตรงๆก็ได้หรือไม่ก็แบบว่า
混乱した状況下では筋書き通りにはいかない。
เลยมานิดนึงก็ได้นะครับผมให้สลิงเป็นอย่างนี้ก็ได้นิดนึงแต่อย่าเลยมาไกลถ้าเลยมาไกลแบบเนี้ย ถ้าเลยมาอยู่แบบระยะประมาณเนี้ย ไกลจนตัวมันจะสุดแล้วอ่ะมันจะลากไม่ติดนะครับผมให้ตัวมันอยู่ประมาณนี้ก็ได้อย่างนี้อย่างนี้ก็คือติดอยู่นะผมลองละ
勝者しか生きることが許されない
เนี่ยมุมอย่างเงี้ยติดอยู่
残酷。
เดี๋ยวท่านผู้ชมงงว่าคืออะไรตอนแรกเราลากไปอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมถ้าเราลากอย่างเงี้ยมันจะไม่ติดเห็นปะเส้นสี่อ่ะ คือมันจะกลายเป็นมุมมากกว่าแล้วไงมุมมากกว่าคือมุมนี้นะท่านผู้ชมจะไม่งงใช่ไหมมุมมากกว่าเนี่ย เส้นสลิงแบบนี้มุมมากกว่า
いずれ死を
พอมันเริ่มเป็นกลายมุมมากกว่าแล้วเส้นสี่มันจะไม่ออก
可能性にかけた方がいい。
มุมมากกว่านะปุ๊บ เห็นไหมเส้นสี่มันจะไม่ออกถ้าเป็นมุมมากกว่านะแต่ถ้าเราเป็นมุมน้อยกว่าผมเรียกมุมน้อยกว่ามุมมากกว่าแล้วกันมุมน้อยกว่าก็คือเป็นมุมอย่างนี้ไงนี่มุมน้อยกว่าก็คือมุมอย่างนี้นะ
この世界は残酷だ。
นี่น้อยกว่าปึ๊บปึ๊บ
とても美しい。
น้อยกว่านี่คือมุมมากกว่า <laughs> งงว่ามุมมากกว่าอย่างนี้นะ ให้จังหวะที่ตัวเรายังไม่เป็นมุม มากกว่าเนี่ย
基本通りやればできるはず。
ให้เรา ดึงเชือกเส้น3กับเส้น4 ออกพร้อมกันโดยการที่เราดึง
うまくやろうとは考えなくていい。
ปุ๊บปุ๊บสะบัดอย่างเงี้ยเห็นไหมสะบัดอย่างเงี้ยปุ๊บ
覚悟を決めよう。
เห็นปะปุ๊บอย่างเงี้ย คือดึงขึ้นลง ดึงขึ้นลง ดึงขึ้นลง เนี่ยดึงขึ้นลงไปไวเลยดึงขึ้นลงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้มันจะถ้าเราไม่เกาะสลิงมันจะ double cable ไม่ได้นะอย่างเงี้ยเห็นไหม
覚悟を決めよう。
มันจะดึงช้าๆ ให้เราดึงทีนึงปุ๊บมันจะมีขอบ
いつだって
มันจะมีตัว
目に頼っていた。
สลิงอ่ะที่เป็น
でも
ตรงเนี่ยมันจะขึ้นรูปสีฟ้าเนี่ยที่มันใกล้จะหมดอ่ะ ถ้ามันขึ้นไปอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าเราจะดึงสลิงได้รัวๆเราจะดึงสลิงได้เร็วขึ้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นสมมติว่าเรากลับมาบอกปุ๊บเราถึงนี้ก็รอก็ได้รอมานาเต็มแล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเห็นปะลากไปไว ฮึบฮึบเห็นไหมผมทำได้แล้วผมรู้สึกแบบโอ้ค่อนข้างที่จะใหม่ก็อะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ตอนเราลาก1 2 1 2แล้วก็ลากเลยแต่ว่าถ้าเราลากเร็วเกิน เส้นที่3มันจะไม่ถึงมุมนี้ไงถ้าเราลากเร็วเกินเส้นที่3จะไม่ถึงนะ เราให้แบบให้มันอยู่ในระยะประมาณแบบ
落ち着いて。
เนี้ยประมาณเนี้ยตัวเราประมาณเนี้ยเกือบจะเป็นมุมมากกว่าประมาณนี้ก็ได้
今は感傷的になっている場合じゃない。
เกือบจะเป็นมุมมากกว่า แต่อย่าให้มันเป็นมุมแบบตรงอย่างนี้นะถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ยตัวเรามาถึงนี่แล้วเราไปลากอ่ะมันจะเริ่มไม่ติดละ แต่ถ้าเป็นมุมอื่นมันทำได้ไง
私の特技は
ถ้าเป็นแบบตรงอื่นทำได้แต่ตรงเนี้ยมันทำไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นตรงอื่นมันทำได้ไหมไปปุ๊บ
そぎ落
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้ามุมมากกว่าเยอะๆมันจะไม่ติดเห็นปะ ปึ๊บปึ๊บ อันเนี้ยอย่างเงี้ยติดอยู่ถ้าเป็นมุมมากกว่ามากๆอ่ะมันจะไม่ติดนะถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
落ち着いて。
มันจะไม่ติดเส้นสี่
今は感傷的になっている場合じゃない。
ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บมุมมากกว่ามากๆอ่ะมันจะไม่ติดเส้นสี่นะ อย่างนี้นะ แต่อย่างนี้ยังติดอยู่ยังติดอยู่ คืออยากให้มันเป็นมุมมากกว่ามากๆอ่ะก็คือพยายามแบบ
この世界は残酷だ。
ปึ๊บ แล้วก็ลากไวๆอ่ะนะครับผม
とても美しい。
ไม่รู้ว่าใช่ทริคนี้หรือเปล่านะผมไปดูมามันเป็นของต่างประเทศแล้วผมเอามาลองดูแล้วก็ ไปเลื่อนเจอดูแล้วก็มาลองดูแล้วก็เลยเอ้ยว่ะทริคนี้มันใช้ได้ว่ะ มันผมก็เลยแบบน่าจะเป็นประมาณนี้แต่บางทีอ่ะ
混乱した状況下では
มุ
筋書き通りにはいかない。
มแบบมุมต่ำๆมันก็ไม่ติดนะแบบสมมติว่าบางทีมุมมันยังเป็นมุมน้อยกว่าเลยอ่ะบางทีมันก็ลากไม่ติดนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะประมาณนี้ฮะ เห็นไหมนี่ไม่ติด แสดงว่าช้าไปนะครับผม
いずれ死を待つだけなら
เนี่ยช้าไป
可能性にかけた方がいい。
<laughs> ปึ๊บ นะอย่างเงี้ยเริ่มได้ไหม ลองฝึกดูลองฝึกดูฮะแบบลาก ขึ้นลงขึ้นลงแต่ว่าไอ้เส้นนี้ต้องลากประมาณตรงนี้นะ พอเราตัวมาอย่างนี้ใช่ปะเราลาก
勝者しか生きることが許されない。
ปึ๊บแล้วก็อย่างนี้นะ คือให้เส้นที่สี่อ่ะให้เส้นที่สี่มันมาชนตรงนี้นี่ประมาณขอบตรงนี้
残酷な世界。
ขอบตรงเนี้ยประมาณขอบตรงเนี้ย ปึ๊บส่วนเส้นที่สามก็จะอยู่ตรงนี้เส้นที่สามอยู่ประมาณช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ได้หมดเลย ช่วงนี้ได้หมดเลย
基本通りやればできる。
แล้วก็ให้แบบหลบป้อมเอาว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยก็หลบได้แล้วก็พอมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็
うまくやろうとは考えない。
อย่างนี้ไป อย่างนี้ได้นะครับผม คือผมก็พอทำได้แล้วนะ เดี๋ยวเราลองกันหน่อยดีกว่านะ
戦闘が混乱したら私のところに来て。
<laughs> เกี่ยวเส้นหกไม่โดนเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย เอ้ยเกี่ยวเส้นห้าไม่โดนตรงเนี้ยผมต้องฝึกเพิ่มแค่ตัวมานี่แล้วก็ไปอย่างนี้เลย อันนี้ผมต้องฝึกเพิ่ม ส่วนไปตรงกลางก็
戦わなければ勝てない。
อย่างนี้นะ เส้นหกไม่โดน เส้นหกไม่โดนเอ้ยเส้นสี่ไม่โดน <laughs> ก็เริ่มได้อยู่ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเส้นมันมาไม่เยอะก็ทำแบบนี้ได้นะครับผม
そぎ落とす。
เส้นไม่ต้องไวแบบนี้ อย่างนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ลากไกลๆบางทีลากไกลมันบางทีลากช้าแล้วมันไม่ได้ไงท่านผู้ชม
覚悟を決めよう。覚悟を決めよう。
目に入
ประมาณนี้ งงปะใครที่ติดปัญหาเส้นสีไม่ได้ลองเอาไปใช้วิธีนี้ดู
見なかったことにして
นะไล่ไวปุ๊บ
覚悟を決めよう。
เนี่ยเห็นปะ มา2ทีเลยโอ้แต่ก่อนตอนแรกผมทำไม่ได้แต่ว่ามัน
何も
พอทำได้แล้วมันฟินนะ
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
เราทำได้แล้วมันฟินนะ มันพอที่จะเป็น main Fanny ได้แล้ว แล้วก็อีก trick หนึ่งผมลืมบอก อีก trick หนึ่งนะครับผมเวลาเรา
勝者しか生きることは許されない。
ใช้เคเบิลเนี่ยไปใช่ไหมปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ย ให้เราแบบเอานิ้วเนี่ยมาลาก skill ลอยนะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมลากรอเดี๋ยวแป๊บนึง อย่างเงี้ยปุ๊บลากรอเห็นปะเนี่ยลากรอลากรอแล้วเราก็ปล่อยในจังหวะที่ตัวมันกำลังไป
私の特技は
ปุ๊บลากรออย่างเงี้ย
肉を
เห็นปะพอตัวมันลงมาปุ๊บ
ことです。
เราจะรู้ว่ามุมมันประมาณนี้แล้วเราก็ปล่อยปุ๊บปุ๊บ ไปได้ คือเราลากรอเลยคือเราอย่าแบบ ปุ๊บ เราค่อยมาลากที่หลังอ่ะไม่ได้นะมันจะแบบ
混乱した
มันช้านะฮะเราลากรอเลยก็ได้นะครับผม เราลากรอเลยก็ได้นะฮะ เนี่ยไม่ติด <laughs> ช้าไป เนี่ย ประมาณนี้แล้วก็มันจะเป็นมุมต่ำมันจะบินมุมต่ำประมาณนี้ไกลใกล้ไกลใกล้นะไกลใกล้ไกลใกล้
いずれ死を待つ可能性にかけた方がいい。
ไกลใกล้ไกลใกล้ไกลใกล้ เป็นไงผมได้ละเป็นไงโอ้โห เขาจะพลิ้วๆนะครับผมส่วนไปบับบูยังไม่ได้ฝึกเพราะว่าผมติดปัญหาตรงนี้
覚悟を決めよう。
ผมติดปัญหาตรงนี้ก็เลยฝึกแค่ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแค่เกี่ยวไม่โดนเฉย
決めよう。
เส้นนี้ไม่น่ายากฝึกตรงนี้ไม่น่ายากนะครับผม
覚悟を決めよう。
เฮ้ยลากไม่ออกอีกแล้ว <laughs> มุมนี้ผมไม่ได้ฝึกไง
覚悟を決めよう。
ผมไม่ได้ฝึกไงมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องแบบ มันต้องไปอย่างเงี้ยมันต้องไปอย่างเงี้ยยังไม่ได้ฝึกนะยังไม่ได้ฝึก
覚悟を決めよう。
ผมมีแค่ตรงเนี้ยตรงนั้นยังไม่ได้ฝึกนะเดี๋ยวผมฝึกเดี๋ยวก็มาคลิปเดี๋ยวพี่ท่านผู้ชมก็จะบอกว่าพี่ทำไมมึงไม่ฝึกให้ได้ทุกมุมเลยแล้วเข้ามาสอนเอาผมรู้ผมก็อยากแจกจ่ายไงเอาไปประยุกต์ได้
見なかったことにして。
นะ เนี่ยอย่างไรก็ทำได้แต่พอผมเริ่มรู้ทริคแล้วมันจะเริ่มทำง่ายขึ้นนะ ผมแค่ติดนิดนึงนะฮะ
基本通りやれば
เริ่มรู้ทริคก็เริ่มทำง่าย เริ่มรู้ทริคเริ่มทำง่ายเมื่อกี้ผมช้าไป
うまくやることは考えなくて。
อันนี้ไม่ถึง ไม่ถึง อาจจะต้อง ใช้ skill แบบ ไวๆกว่านี้โอเคประมาณนี้นะฮะวันนี้ผมมีคลิปมาบอกประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมส่วนเทคนิคแนวทางอย่างอื่นเดี๋ยวผมก็มาสอนในคลิปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือสอนในฉบับที่คนเพิ่งเล่นใหม่เลยนะฮะแล้วก็
基本通りやればできるはず。
trick
うまくやろうとは考えなくて。
แน่นๆละเอียดละเอียด <laughs> ส่วนวิธีการฝึกเอ้ยเดี๋ยวผมแถมให้อีกอันนึงดีกว่า วิธีการฝึกมุมสามเหลี่ยมซึ่งผมฝึกอยู่ใช้ได้จริงแต่ว่าแค่แบบมือผมยังไม่ไวให้ทำอย่างนี้นะ ให้ทำอย่างนี้นะ1 2 3 พอ1 2 3
勝者しか生きることは
1 2 3อย่างเงี้ย พอแค่นี้ก่อนปึ๊บปึ๊บ บนล่างซ้าย
決めよう。
บนล่างซ้ายบนล่างซ้ายแล้วก็พอเริ่มชินบนล่างซ้ายบนล่างซ้ายใช่ไหม บนล่างซ้าย
決めよう。
บนล่างซ้าย อันนี้ไม่ติดบนล่างซ้าย
戦闘が混乱した。私のところへ。
บนล่างซ้ายก็ให้บนล่างซ้ายบนเพิ่มเป็น4เส้นบนล่างซ้ายบนไม่ติดบนไม่ติดซ้ายบนล่างซ้ายบนเฮ้ยแต่ไม่ติดซ้ายวะ
覚悟決めよ
บนล่างซ้ายบนก็จะเป็นอย่างนี้ สุดท้ายหนึ่งบนล่างซ้ายบน
う。目に入って
แล้วก็มาเพิ่มอีกบนล่างซ้ายบนล่าง <laughs> เห็นปะ
ことにしていた。
บนล่างซ้ายบนล่างบนล่างซ้ายบนล่าง เห็นไหมเริ่มได้แล้วแล้วเพิ่มอีกทีละเส้นบนล่างซ้ายบนล่างซ้าย บนล่างซ้ายบนล่างซ้าย เห็นปะมันจะค่อยๆได้ไงบนล่างซ้ายไม่ติด
混乱したするべき通りにいかない。
บนล่างซ้ายบนล่างซ้ายมันจะกลายเป็นมุมสามเหลี่ยม คือให้เราฝึกจำอย่างนี้ก่อนนะครับเราถึงจะได้แล้วเราก็บนล่างซ้ายบนล่างซ้ายบนบนล่างซ้ายบนล่างซ้ายบนล่างอย่างนี้ก็ จำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนชินนะฮะ
死を待つだけ可能性にかけた方がいい。
ประมาณนี้มันจะชินนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม
覚悟決めよう。
trick Fanny ที่ผมรู้มาก็จะมีประมาณนี้แล้วก็เทคนิคการฝึกก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ถ้ามีเทคนิคการฝึกอะไรอีก
私の得意は肉を
เดี๋ยวผมจะเอามาบอกนะครับผมเพราะว่าเมน
そぎ落とすことです。
Fanny ส่วนใหญ่อ่ะคนเล่นเก่งอ่ะบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าควรจะฝึกยังไงนะฮะควรจะถ่ายทอดออกมาให้คนดูยังไงซึ่งผมก็จะไปหาแนวทางมาแล้วก็จะมาฝึกจนกว่าผมจะเล่นเก่งแล้วก็สอนท่านผู้ชมไปด้วยเลยนะครับผมซึ่งผมจะเล่นไม่เก่งแต่ว่า
残酷だ。とても
เป็นมือใหม่ Fanny ว่างั้นแต่ว่าก็ผมว่าผมพอจะฝึกฝนได้อยู่นะฮะก็เริ่มมีเทคนิคต่างๆในการดึงสลิงมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวก็เทคนิคดึงไกลดึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มเพราะว่า
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
ตัว Fanny มันเป็นตัวที่ ต้องใช้แบบจินตนาการเยอะนิดนึงแล้วก็ใช้เทคนิคแต่ละเทคนิคเนี่ยเยอะมากๆโหเยอะกว่าฟอร์เรนเยอะเลยอย่างไม่แค่การขึงเชือก Fanny การมุมทำมุมสามเหลี่ยมเดี๋ยวก็จะมีการเข้าแก๊งเดี๋ยวจะมีการแบบ
いずれ死を待つだけなら可能性にかけた方がいい。
ซิกแซกอะไรอีกโอ้มีอีกเยอะไปหมดนะครับผมคือสอนในคลิปเดียวไม่หมดนะฮะจนกว่าผมจะเล่น Fanny ช่ำแล้วก็จะมาสอนละเอียดอีกทีนึงนะฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนดูทุกคนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ไปแล้วครับผม